สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เราจะมาเรียนกันในเรื่องคำคล้องจอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆอาจจะยังสงสัยนะคะ ว่าคำคล้องจองคืออะไร ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน คุณครูป่านมีตัวอย่างคำมาให้ดูค่ะ ก่อนอื่นเรามาอ่านคำสามคำนี้กันค่ะ นา จา กา เป็นคำที่ผสมด้วยสระอาเหมือนกัน จัน ขัน ลัน เป็นคำที่ผสมด้วยสระอะ และมีนอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกัน แต่คำที่ผสมด้วยสระเดียวกัน และมีตัวสะกดเหมือนกัน มันจะเป็นคำคล้องจองยังไงนะ เรามาดูกันค่ะ คำคล้องจองนะคะ คือคำที่ใช้สระหรือพยัญชนะเสียงเดียวกัน และถ้ามีตัวสะกด จะต้องมีตัวสะกดในมาตราเดียวกัน เด็กๆอาจจะยังนึกภาพไม่ออก เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ เช่นคำว่าจิต และคิด จัน และขัน ขาว และสาว เขียน และเรียน ต่อมาเด็กๆอาจจะเคยได้ยินบ่อยมากขึ้นนะคะ อยู่ดี มีสุข คำว่าดีและคำว่ามี คือคำคล้องจองค่ะ หวานเป็นลม ขมเป็นยา คำว่าลม และขม คล้องจองกันค่ะ โดยคำว่าลมและคำว่าขมนะคะ ใช้สระเดียวกันคือสระโอ และมีมอม้าเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ คอขาด บาดตาย คำว่าขาด และคำว่าบาด มีสระอาประสมนะคะ และสะกดด้วยดอเด็กเหมือนกันค่ะ ขิงก็รา ข่าก็แรง คำว่าราและคำว่าข่า เป็นคำคล้องจองค่ะ เพราะผสมด้วยสระอาเหมือนกัน ดูแล แท้จริง เด็กๆคิดว่าคำไหนเป็นคำคล้องจองกันคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คำว่าแล และคำว่าแท้นะคะ เพราะผสมด้วยสระแอเหมือนกัน คำต่อมาค่ะ อ่านเขียน เรียนรู้ เด็กๆคิดว่าคำไหนคล้องจองกันคะ ถูกต้องแล้วค่ะคำว่าเขียนและคำว่าเรียน ผสมด้วยสระเอียเหมือนกัน และมีนอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ และคำสุดท้ายของวันนี้นะคะ เผื่อแผ่ แชร์เชือน เด็กๆน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าคำว่าแผ่และคำว่าแชร์ เป็นคำคล้องจองกันค่ะ เพราะผสมด้วยสระแอเหมือนกัน หลังจากที่เรียนจบแล้วนะคะ เรามาดูว่าเด็กๆเข้าใจเรื่องคำคล้องจองกันมากน้อยแค่ไหน วันนี้นะคะ คุณครูป่านเลยมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆลองทำ มี 5 ข้อนะคะ เด็กๆสามารถเขียนลงบนกระดาษได้ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำยังไม่เสร็จนะคะ สามารถหยุดวิดีโอได้ เรามาเฉลยข้อแรกกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ยิ้มแย้ม แจ่มใส ข้อที่2ค่ะ นักเรียน เขียนอ่าน ข้อที่3 เจ็บไข้ ได้ป่วย ข้อที่4 นกเอี้ยง เลี้ยงง่าย และข้อสุดท้ายค่ะ พวกพ้อง น้องพี่ บางคนคำตอบอาจจะไม่เหมือนของคุณครูป่านนะคะ แต่จำไว้ว่าต้องใช้สระและตัวสะกดมาตราเดียวกัน สำหรับวันนี้ เนื้อหาเรื่องคำคล้องจองก็ได้จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ